การตรวจสอบชิ้นงานด้วยประกายไฟ เป็นวิธีที่จะสามารถพิสูจน์ว่าโลหะงานเชื่อมจะเป็นโลหะชนิดใด โลหะชนิดที่หนึ่ง เหล็กกล้าคาร์บอนต่ำ ลักษณะจะเป็นประกายไฟเส้นสั้นบ้างยาวบ้างเกือบถึงปลาย จะแตกเป็นใบและสะเก็ดไฟจะมีสีเหลือง โลหะชนิดที่สอง เหล็กกล้าคาร์บอนปานกลาง ประกายไฟจะเกิดเป็นใบเล็กกว่าเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำ แต่จะแตกเป็นสะเก็ดไฟที่โตกว่า โลหะชนิดที่สาม เหล็กกล้าคาร์บอนสูง ประกายไฟไม่สว่าง แตกเป็นสะเก็ดไฟโต และมีมากเริ่มตั้งแต่บริเวณโคนประกายไฟจนถึงปลายสะเก็ดไฟ โลหะชนิดที่สี่ สแตนเลส ประกายไฟจะมีสีเหลืองสว่าง ปลายแตกเป็นใบหนาไม่มากนัก โลหะชนิดที่ห้า เหล็กหล่อ ประกายไฟจะมีสีแดง ปลายแตกเป็นสะเก็ดไฟเป็นพุ่มสีเหลืองสว่างมาก